กำลังสุก น่ากิน
กำลังเรื่องๆเนาะ
ใช่กำลังอร่อยเลยหวานๆอมเปรี้ยว
อันนี้เรา
บอกแล้วว่าเราจะเก็บไปไม่เยอะเก็บแค่พอกิน พอไหม <laughs> พอกินไหมถ้าไม่พอก็ไม่มีให้เก็บแล้วหมดต้นละเหลือแต่ลูกเขียวๆ
เหลือแต่ลูกเขียว
เหลือแต่ลูกเขียวถ้าไม่พอไม่รู้จะว่าไง
โอ้โห
ต้องถามว่า หมดไหม
เนาะ
นี่แต่อันนี้กำลังน่ากินเลยเนี่ยโอ้
แต่ก็กำลังหวานๆอมเปรี้ยวเนาะ
ใช่
อ่ะ
โอ้ทุกคน เปิด
อันนี้เรามาเก็บพุทรา
พุทรานมสด พุทราป่าทุกคนโอ้โหนี่ดูสิ ลูกเหลืองอลามทุกคนมาดู ว่าข้างในจะมีหนอนไหมปกติพุทราป่ามันชอบมีหนอน มาดูกัน
แต่เนี้ย
อุ้ยไม่มี
ลองกินดูแล้วคือไม่ค่อยมีหนอน
อุ้ยหวานมากเลย
ดู ดกมากเลยเนาะ
หวานหวานแล้วก็ดูมันขึ้นตาม ข้างทางนะทุกคนนะดกมาก แล้วไม่มีหนอนเจาะเลยนะ
เหมือนว่าลูกกำลังใหม่ๆอยู่เนาะ
ใช่
แต่ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้น่าจะหนอนลง
ใช่ กำลังอร่อยเลยหวานหวานอมเปรี้ยว
โอ้แต่อยู่ข้างในก็ใหญ่ๆอยู่เนาะนู่นเนาะ
เราต้องใช้ความสามารถในการทรงตัว ถ้าไม่งั้น หนาม
โอ้ทางนี้ทางนี้
มันก็จะอยู่ที่สูงๆแต่คือลูกเหลืองๆให้เต็มเลยทุกคน
เนี่ยลูกเหลืองๆกำลังหวาน
รสชาติเหมือนพุทราน้ำอ้อยเลยอะ
ใช่ไหม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ใช่ โอ้ทุกคน เปิดมึงติ
โอ้
โอ้ยเหลืองให้เต็มเลย
แต่ว่าไม่มีหนอนเนาะ
ใช่ ไม่มีหนอนเลยปกติที่เราเคยเก็บกินนะบางต้นนะกัดมานี่กินไม่ได้เลยนะ
อ่ะลองกัดดูอีกลูกหนึ่ง กัดดูอีกลูกหนึ่ง
ไม่มีเลย
ไม่มีหนอน
หวานด้วย
กำลังหวานอร่อย
ใช่หวานหวานอมเปรี้ยวกินกับพริกเกลืออร่อยเดี๋ยว
เราจะเก็บไปให้เป็นถุงเลย
อ้าว กำลังสุก น่ากิน
กำลังเรื่องๆเนาะ
ใช่กำลังอร่อยเลยหวานหวานอมเปรี้ยว
อันนี้เราก็
บอกแล้วว่าเราจะเก็บไปไม่เยอะเก็บแค่พอกิน พอไหม <laughs> พอกินไหมถ้าไม่พอก็ไม่มีให้เก็บแล้วหมดต้นละเหลือแต่ลูกเขียวๆเหลือแต่ลูกเขียวถ้าไม่พอไม่รู้จะว่าไง
เหลือแต่ลูกเขียว โอ้โห
ต้องถามว่า หมดไหม
เนาะ
นี่แต่อันนี้กำลังน่ากินเลยเนี่ยโอ้
แต่ก็กำลังหวานๆอมเปรี้ยวเนาะ
ใช่
กัดดูอีกลูกหนึ่ง
ไม่มีเลย
ไม่มีหนอน
หวานด้วย
กำลังหวานอร่อย
ใช่หวานหวานอมเปรี้ยวกินกับพริกเกลืออร่อยเดี๋ยว
เราจะเก็บไปให้เป็นถุงเลย
ไปเอามาดู
นี่
เราจะเก็บแค่พอกินนะทุกคน
เก็บแค่พอกิน
ใช่เก็บแค่พอกิน
เก็บเป็นถุงอะ
นี่ เหลืองอลามสวยมาก โอ้ ขาวโบ๊ะ
นี่ ก็คือว่าไม่มีหนอนเลย
ไม่มีหนอนเลย หวาน หวานอร่อยเลย